ว่าเอิร์ธตอนนี้อ่ะพูดตรงๆนะเมื่อก่อนเอิร์ธเนี่ยคนเขาก็จะดูถูกดูแคลนนะนะฮะตอนหลังพอด็อกเตอร์มาทำเนี่ยมันกลายเป็นเวแพงขึ้นมาแล้ว
อืม
มีทั้งเครื่องเพชร มีทั้งแฟชั่นโชว์เพชร แล้วก็มีทั้ง gala dinner
ค่ะ
แขกที่มาในงานก็ไม่ใช่ว่าใครจะได้เข้ามาง่ายๆ ก็ต้องซื้อโต๊ะ gala dinner คิดยังไงกับคำนี้คำว่าอืมเปลี่ยนจนเป็นกลายเป็นเวแพงไปแล้ว
ค่ะก็จริงๆเราก็ definition ว่าเราจะอยู่กลุ่มเวแพงนี่แหละหรือว่าจะอยู่กลุ่มที่ว่าคนที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้ว
อืม
impact ต่อโลกใบนี้ได้นี่แหละก็คือคนที่มีความพร้อมในการสร้างขยะนี่แหละคนที่มีความพร้อมในการทำลายล้างโลกเนี่ยคือคนกลุ่มนี้แหละ
อืม คนรวย
ใช่ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเขาได้นะคะเราเราระงับยับยั้งการใช้สิ่งที่สิ้นเปลืองฟุ่มเฟือยเขาได้เนี่ยรับรองว่าทุกคนน่ะให้ความร่วมมือกับเราเพราะกลุ่มเราน่ะเรากว้างขึ้นจริงๆแล้วเราต้องการขยายทุกกลุ่มนั่นแหละค่ะแต่ว่ากลุ่มที่เราลืมไปก็คือกลุ่ม
อืม
high-end แต่ตอนนี้เราเห็นว่านางงามด้วยกันเนี่ย
อืม
เราเรา